ก็แน่นอนใกล้หมดปี 2025 แล้วนะครับ ที่อะไรต่างๆ นั้นผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่ง
ฮะ
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับอะไรที่มีอยู่ก็
อืม
เพิ่มเติมเสริมความสามารถนะครับ แล้วก็สิ่งที่มีมาอยู่อย่างยาวนานก็
ฮะ
ปิดบริการในปีนี้ก็เยอะเหมือนกัน
อืมก็จริงจริงใช่
ก็ไปตามเทคโนโลยีฮะ นะ
อืม
ถึงจุดอิ่มตัวก็ไปมันเป็นสัจธรรมเนาะนะครับ
ครับ
เอ้ามาเราก็เลย รวบรวมมาว่าตลอดรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ และรวมไปถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าด้วย 2026 นะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะเอ้ามาลองดูรีแคปกันย้อนความไปหน่อยแล้วกันดูเรื่องนวัตกรรมก่อนนวัตกรรมใหม่ๆปีที่แล้วเรามีอะไรบ้าง
อ่ะนวัตกรรมใหม่ๆนะครับปีนี้ที่เราได้เห็นนะ แน่นอนก็คือมาจาก Apple นะครับส่วนหนึ่ง
อืม
กับการมาของน้อง รุ่นน้องรุ่นเล็ก iPhone 16e
อืม
เผื่อใครจำได้นะครับมาช่วงราวๆสักต้นปี
อืม
นะครับตอนแรกคิดว่าเฮ้ย iPhone SE รุ่นใหม่มาเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่สรุปออกมาเป็น iPhone 16e <laughs>
เออ
นะครับซึ่ง กับราคาที่ค่อนข้างจะย่อมเยาของเขานะฮะแต่สำหรับมือถือรุ่นอื่นนั้นก็ยังถือว่ามันจะคุ้มเหรอเนี่ย
อืม
<laughs>
อืม
ใช่ไหม เพราะเขาให้กล้องมาตัวเดียว
อืม
ถึงแม้จะบอกว่าเรารวมสองกล้องเป็นตัวเดียวรวมทุกความสามารถไว้ในตัวเดียวนี่แหละบาบาบาอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
นะครับใช้ ชิป A18 หน้าจอ 6.1 60 เฮิร์ตซ์ iOS ว่ากันไปปั๊บปั๊บปั๊บ
อืม
แต่ถามว่าคนซื้อไหมก็ซื้อเหมือนเดิมฮะ
อืม
<laughs> ใช่ไหม
เออนะ ก็ซื้อคนเราก็ซื้อชอบอ่ะคนเราชอบอ่ะชอบก็ซื้อ <laughs> ใช่ไหมล่ะ
ก็มาคือ Apple น่ะ Apple ดีไซน์
เออ
มัน
โหเราถวายชีวิตให้กับศาสดาอยู่แล้วโถแค่นี้
เรา
ใช่ไหม
ก็ไปว่าอะไรไม่ได้เนาะ
เออ
แต่แบบดีไซน์สวยจริงอะ <laughs> นะครับกระทั่ง
ใช่ไหมอืม
iPhone 17 มาเมื่อปลายปี
อืม
ปกติรุ่นใหม่ก็มาช่วงกันยายนอยู่แล้วใช่ไหม
เออ
แต่ iPhone 17 นี่ปฏิวัติทุก iPhone เลยครับเพราะเขาให้หน้าจอ 120 เฮิร์ตซ์ตั้งแต่ต้น
อืม
อันนี้แหละมันทำให้ราคา 30,000 นั้นดูคุ้มค่าทันทีนะครับ ในขณะที่
อืม
Android เจ้าอื่นเขาทำกันมานานเลยเผลอๆมากกว่า 120 อีก
อืม
<laughs> แต่เอาเถอะครับ Apple ก็คือ Apple
เออ
แหมให้แค่นี้ราคา 30,000 ทุกอย่างกลายเป็นดูคุ้มไปหมดเลย
อืม
นะครับชิปก็ใหม่อะไรก็ใหม่กระจกหน้าใหม่อะไรดูนี่นั่นมีปุ่มมีเปิ่มอีกเพิ่มไปอีกโอ้โหเต็มไปหมด นะฮะ
อืม
นี่ถ้าใครจำมาได้ และ
ฮะ
ไม่ได้เปิดแค่17อย่างเดียวมี iPhone Air ตามมาด้วย
อืม อ่าอืม
นี่ บางเฉียบแต่เปิดตัวเท่าไหร่นะ 39,900
อืมราคา
กล้องตัวเดียวนะครับ
อืม
คือมันทำให้รู้สึกว่าบางแล้วไงอ่ะ ถ้าบางแล้วทำอะไรไม่ได้ เราจะซื้อมาทำไม แพงก็แพงใช่ไหม
อืม
นะครับ จนล่าสุดนะครับ ราคามือสองที่ต่างประเทศนั้น ลงเกินครึ่ง
อืม
ลงไปเกินครึ่งเลย เหลือประมาณ ถ้าเทียบเงินไทยก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนะฮะ
อืม
แต่ว่าตัวที่กระแสแรงที่สุดนะครับ ก็คือ iPhone 17 Pro โดยเฉพาะรุ่นที่
อ่ะ
storage หรือหน่วยความจำเนี่ย2 เทราไบต์
อืม
และพร้อมกับสีส้มนะครับ สีจีวร
ฮะ
สีจีวร
จีวรแหละจีวรอืม
จีวรจริงๆอ่ะนะครับ
อืม นะ
คือเหมือนเลือกสีมาชัดแล้วอ่ะว่าบอกกับใครอ่ะ บอกกับลูกค้ากลุ่มไหนอ่ะ
<chuckles> นะฮะก็เป็น เหล่า อ่า สิ้นปีนั้นเราจะไม่เล่นมุกอะไรที่มันเสื่อมเสียแล้วกัน
ครับ
ก็เรียกว่ากลุ่มคนที่ชอบสีส้มแหละ เนี่ย
ไม่แต่ตอนนั้นก็
กลุ่มคนที่ชอบบอกว่าชอบสีส้มอยู่แล้วชอบอะไรอย่างนี้ว่ากันไป ใช่ไหม
ครับผม นะครับ <laughs> นั่นแหละ แต่ว่าไม่ใช่แค่ตัวฮาร์ดแวร์ ตัวซอฟต์แวร์ก็เปลี่ยนด้วย ถ้าใครจำกันได้ ครับผม สาธุ
<chuckles>
<laughs> นะ คือตัว iOS เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
แม้กระทั่ง OS ทั้งหมด
อืม
6 Apple ก็เปลี่ยนแปลงกันหมดนะครับ จากเดิมที่ควรจะเป็นชื่อรุ่นว่า19 ใช่ไหม
อ่าใช่อืม
เขาเปลี่ยนชื่อเป็นเลขปีเป็น 26 ไปเลย
ใช่อืม
นี่นะครับ และ iOS 26 นั้นมีดีไซน์ Liquid Glass
อืม
อย่างที่ทุกคนได้ใช้กันในเวลานี้นะครับ นี่แล้วกว่า Liquid Glass จะพัฒนามาก็โหก็
อืม
ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะกว่าจะลงตัว <laughs> เนาะ เราก็เคยเจอแบบอะไรอ่ะแม่เทคมองไม่เห็นเงี้ย
อืม
ใช่ไหม บาง
อืม
เมนูนะเทคมองไม่เห็นเขาเลยต้องปรับให้ แล้วก็อะไรที่มันใสเกินไปมันก็จะดูจางจางไปหมดเลย มันดูไม่สวย นะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงอะไรว่ากันไปนะครับ
อืม
นะนั่นคือ
เหรอ
Apple iOS นะฮะ
อ่า
คือแบบไม่สนเลยแล้วนะครับ
อ่า
ใครจะเอาฟีเจอร์อะไรฉันดูเหมือนจะไม่ค่อยสนนะครับ
อืม
เพราะในฝากฝั่ง Android นั้น เขาเน้นอะไรฮะ จอครับ
เออ
บาง เดี๋ยวก็แข่งกันบาง เดี๋ยวก็แข่งกันเพิ่มทบ นะครับ ซึ่งปีนี้มือถือจอพับมาแรงมาก
อืม อืม
ตั้งแต่ Samsung เปิดตัว Z Fold 7
อืม
เนี่ย ที่เขาเคลมว่าบางๆอ่ะ
รุนแรง รุนแรงนะ
เนี่ย บางแบบบางเฉียบเลยอ่ะ
อืม
นะ คือพับแล้วยังบางกว่ามือถือปกติบางรุ่นอีกนะ
อืม
นะครับ แต่ก็เรียกมาด้วยนะครับ ไม่มี S Pen นะฮะ
ฮะ
นะและจนกระทั่งก็มีของ Honor ก็ทำมา Vivo มี X Fold 5
อืม
นะครับและเป็น Vivo จอพับรุ่นแรกของที่เข้ามาในไทยด้วย
อืม
แต่ เผอิญว่าหัวเว่ยตอนนั้นเขามีมือถือพับ3ทบฮะ
อืม
หัวเว่ย Mate XT ตั้งแต่ปีที่แล้วชนิดที่ว่า ในตอนนั้นนะซัมซุงจะทำไม่ได้ Apple เหรออย่าหวังเลย
อืม อืม
จนปลายปีเมื่อ10 ธันวาที่ผ่านมาเนี่ย2 อาทิตย์ที่แล้วนะฮะ ซัมซุงเปิดตัว
อืม
Galaxy Z Trifold 3 ทบ
เออ
แต่เปิดตัวที่เกาหลีนะครับแล้วก็ขายในต่างประเทศเท่านั้นยังไม่มาไทย
ฮะ
พอแค่ Mate XT ก็120,000แล้วนะครับ
อืม
ไม่รู้ว่าถ้า Trifold มาไทยอีกเนี่ยไม่รู้มันจะหลักแสนกว่าเหมือนกันหรือเปล่า
อืม
นะ อ่ะนอกจากนี้นะครับ
ฮะ
เราก็เห็นข่าวนะครับว่าหุ่นยนต์ที่ หน้าตาเหมือนมนุษย์เขาเรียกว่า humanoid robot เนาะ
อ่าค่ะ
เริ่มวางขายแบบทั่วไปทั่วไปมากขึ้น
อืม
โดยเฉพาะ มาจากจีน นะครับ ก็เขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆฮะจนกระทั่งเดินเหินได้อย่างธรรมชาติมีการแข่ง robot ที่จริงจังมากขึ้นแข่งวิ่งแข่งนู่นแข่งนี่แข่งนั่นแข่งอะไรไปหมดเลย ส่วนใหญ่มาจากจีนทั้งนั้นฮะ
อืม เออ ก็แง่จริงเขาเจ้านวัตกรรมอ่ะอืม
แล้วก็ เขาวางขายให้เป็นแบบ พ่อบ้านแม่บ้านส่วนตัวแบบไม่มีใครอยู่บ้านให้ฝากบ้านไว้กับหุ่นยนต์ <laughs> นะฮะ
อืม
แล้วก็มีคลิปหนึ่งนะที่เห็นว่าเอาหุ่นยนต์ไปต่อยกับคนซึ่งคนนั้นก็คือ CEO ที่เป็นเจ้าของหุ่นยนต์เนี่ยแหละ
ฮะ
ใครจำได้หรือเปล่านะครับ
อืม
หลายคนคิดว่าเฮ้ย AI หรือเปล่าทำไมหุ่นยนต์มันดู
เออ
มาต่อยมาเตะต่อยได้กับอย่างคนมันสมจริงเกินไปอ่ะมันไม่ใช่ใช่ไหมปรากฏว่า
อืม
CEO ก็เลยเอาตัวเองไปสู้กับหุ่นยนต์ที่ตัวเองสร้างเพื่อที่จะพูดว่าเฮ้ยนี่ของจริงเว้ยกูเจ็บจริง
อ่า เอออืม เราเคยนำเสนอไปในรายการเราด้วยนี่อืม
เหมือนเอ๊ะเหมือนจะผ่านๆนี่มาฮะไม่ได้นำเสนอจริงจัง
เออ ใช่ไหม
นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับหุ่นยนต์เหล่านี้เดี๋ยวมันจะ ใกล้มากขึ้นเพราะราคามันจับต้องได้ราคาก็ประมาณรถธรรมดาคันหนึ่งอะ
อืม
รถเล็กๆคันหนึ่งอีโคคาร์คันหนึ่งอะ เดี๋ยวนี้ นะครับ และ มีการสร้างนวัตกรรมใหม่นะครับก็คือการก่อตั้งแอป Bitchat ของคุณแจ็คดอร์ซี่อ่ะอดีตผู้ก่อตั้ง Twitter
อืม
ไอเดียที่เราเคยแนะนำว่าเอ้ยช่วงน้ำท่วมเนี่ยเวลาไม่มีเน็ตใช่ไหมเรายังมีบลูทูธเราสามารถใช้แอปนี้ได้
อืม
ใช่ไหม นี่นะฮะ Bitchat อันนี้ ซึ่งคุณแจ็คดอร์ซี่เขาก็ชักเก่งนะฮะเขาก็ไปหาวิธีการที่จะทำให้มาคุยได้โดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต เพราะทุกเครื่องมีบลูทูธถูกไหม
อืม
เออ ในเมื่อคุยกันผ่านบลูทูธได้
นะ
แล้วก็เอาบลูทูธไปเชื่อมเชื่อมเชื่อมแล้วพอทุกคนที่อยู่ใกล้กันก็เชื่อมเชื่อมเชื่อมกันหมดก็เป็นเครือข่ายเขาเรียกว่าบลูทูธ
อ่า
mesh เออ
อืม
ก็เลยเป็นจักรวาลเครือข่ายเลย
อันนี้ก็เจ๋ง อ่าอันนี้ก็เจ๋ง
เจ๋งเลยนะครับ และ
อืม
แน่นอนที่สุดครับ Nintendo Switch 2 มาไทยแล้ว
อ่าตั้ง store อะไรเรียบร้อยแล้วด้วยอืม
สตรง store เรียบร้อย ร้านค้าอย่างเป็นทางการนะครับ Trusted by Synnex
อ่าอันนี้เชื่อถือได้ วันซีหนึ่งนี้นำเข้ามาอยู่ละ
ใช่ ใช่ แล้วก็ Switch Online เป็น store ไทย
อืม อืมอันนี้ก็เจ๋ง
คือตอนเนี้ย มีบริการในไทยหมดแล้วเหมือนกับต่างประเทศแล้ว ไม่ต้องไปมุดไปหาที่อื่นแล้ว เออ
ไม่ต้องไปหิ้วเครื่องไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปมุด
เออ
ดำดินที่ไหนละ
ไม่ต้องไป VPN อะไรแล้วอ่ะ
เออ
เนาะ
นะที่ไทยเราก็ซื้อได้และราคาก็น่าจับต้องด้วย
ก็โอเค ไม่ได้เพย์กว่าหน่อยนะ <laughs> แต่ว่า
แพงกว่านี้นิดนึงแต่ก็ราคาก็ไม่ได้แพงแบบแพงหูฉี่อ่ะก็ยังพอรับได้
เออ ก็ในละร้อยอ่ะก็โอเคอยู่อ่ะ
โอเคอ่ะใช่ไหม เอ้า
ใช่ไหม
ว่ากันไปอันนั้นคือสิ่งที่เป็นเรียกว่านวัตกรรมใหม่ๆนะเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วมันอัปเกรดขึ้นเดือ
อ่ะ
พูดถึงสิ่งที่มันอัปเกรดขึ้นครับเราพูดถึงเรื่องของ AI โอ้โหพอพูดคำว่าแค่คำว่า AI นะก็โอ้โหกี่เจ้าอ่ะ
ก็ตอนนี้มีอยู่8นะครับ ที่เป็นเจ้าตลาดที่เป็นตลาดใหญ่
แข่งกันโหดมากสร้างรูปสมจริงวิดีโอก็ตอนนี้ก็เริ่มปังขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
นะ Google ก็ปล่อยโมเดลสร้างรูป Nano Banana
อ่า
ใช่ไหมออกมาทำให้คนใช้เนี่ยโอ้โหคนใช้ตึมใช้กันเยอะ
ครับ
สร้างรูปก็สวยขึ้น
อ่า
ฟอนต์ก็ไม่เพี้ยน
ใช่ เดี๋ยวนี้ฟอนต์ไม่เพี้ยนเลย
แต่ มันเกิดดราม่าเรื่อง AI ไปใช้ฟอนต์โดยไม่ซื้อลิขสิทธิ์แทน
นั่นแหละ โดยเฉพาะกับใคร DB นะฮะ
เออผู้ใช้รู้ไหม
นะ แล้วเจนแล้วเขาออกมาอย่างเงี้ยแล้วกูจะรู้ไหมว่าเขาใช้ฟอนต์อะไร
นั่นสิใช่ไหม
ใช่ไหม
เออนะ OpenAI เขาก็มีนะมีโมเดลวิดีโอ Sora 2คุณที่ใช้ ผมเปิดเป็น40นี่คือนอกเหนือจากคลิปรายการที่คุณเจอแต่คลิปเย็นๆจาก Sora เนี่ย
<laughs>
เออ
อ้าว
นะ
ครับผม
ไปกินอาหารหมาบ้างแหละ
สารภาพ
มีใครไม่รู้เอาปืนมายิงบ้างแหละ
อ่า ล่าสุดผมเล่น Minute to Win It แล้วครับ
โอ้โห
ซักก็คือด่านสุดท้ายไม่ใช่โยนเหรียญนะฮะซักผ้านะฮะ
โหตายป่ะคุณ
ซักผ้าให้เมียนะครับในขณะที่เมียก็ยืนด่าอยู่ข้างหลัง
โอ้ น่ารักจริงเชียวนะ
<chuckles>
ใช้เยอะนิยมมากจนต้องลด limit ต่อวันลงมา
ครับผม เมื่อก่อนนะ30ต่อวัน เดี๋ยวนี้นะฮะ มันเคยลดไปถึงแบบน้อยมากจนเหลือ5 <chuckles> ตอนนี้เหรอ10 <chuckles>
กลับมา10กลับมา10นะคง5คงจะน้อยไปมัน
ครับ
traffic มันเยอะก็เข้าใจได้คนมันใช้เยอะใช่ไหม
ใช่ๆเยอะจริงเยอะจริงครับ
นะ ในขณะเดียวกันก็มีการเปิดตัวแพ็กเกจที่ราคาน่ารักขึ้นของทั้งสองค่าย Google เขาก็มี AI Plus
อา
ChatGPT ก็มี ChatGPT Go
อาใช่
นะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
นะแล้วก็ AI เนี่ยก็ไม่ได้เพียงแค่เจนรูปหรือวิดีโอตอนนี้เริ่มที่จะกลายเป็นเขาเรียกว่า Autonomous Agents
อา
ก็คือจองตั๋วเครื่องบินได้ บุ๊ก นัดหมายให้เราได้โดยไม่ต้องสั่งทีละขั้นตอน แม้กระทั่งถ้าต่างประเทศก็คือไปซื้อของจาก Walmart ผ่าน ChatGPT ก็ได้
เออใช่ไอ้เรื่องนี้เราก็เคยนำเสนอไปแล้ว
เราเคยนำเสนอแล้วของขาดปุ๊บมันเช็คเลยเอ้ยของกำลังขาดเดี๋ยวสั่งมาเลย
เออคุณจะซื้อเปล่าซื้อเปล่าปับๆๆ
สั่งมา อะไรอย่างงี้แล้วเดี๋ยวไปหักจากบัตรท่านเอาอะไรว่ากันไปนะ
เออครับ
Notepad ก็มีการเปลี่ยนแปลง Notepad ของ Windows เนี่ยก็เสริมฟีเจอร์มากขึ้นจนนับวัน Notepad จะเริ่มกลายเป็น WordPad ตัวเก่าที่ยุบไปแล้ว
อืม เผลอๆมากกว่าด้วย
และนับวันก็จะยิ่งคล้ายๆ Word
ครับ <chuckles> เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ต้องซื้อ Word ใช้กันแล้วหรือเปล่า <chuckles> เออ
ขนาดนั้นแล้วนะนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่อัปเกรดในปีนี้เมื่อมีอัปเกรดก็ต้องมีอะไรที่ปิดตำนานลงไปเหมือนกัน
ก็ตัวอย่างเช่นนะครับที่นึกออกก็มีกากาวเว็บตูน
นะใครชอบอ่านเว็บตูนบ้างผมคนหนึ่ง
อืม ใช่ไหมก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับหายไป1ตัว นะ ซึ่ง ก็มีบริการเขาจะเปิดบริการเนี่ยถึง1สิงหาปีหน้าเขาบอกล่วงหน้าเป็นปีเลยแต่ว่าเรื่องที่จะซื้ออะไรใหม่เนี่ยไม่มีแล้วนะ
อืม
จะซื้อเว็บตูนใหม่นี่ไม่มีแล้วนะครับ
อืม
เขาแค่ เปิดไว้เพื่อที่ใครที่ซื้อไปแล้วแล้วอยู่ใน shelf ของคุณน่ะก็สามารถยังอ่านได้อยู่จนถึง1สิงหาปีหน้า ก่อนที่จะหายไปตลอดกาล
อืม
นะครับ
อืม
และก็บริการที่เราไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะยังอยู่จนถึงปีนี้
นะ
<chuckles>
ฮะ
บริการอินเทอร์เน็ตผ่านสายโทรศัพท์นะครับโอ้ นั่นแหละนะครับ เออ
นะที่เวลาเราเอามือถือไปจอดแล้วมันจะมีเสียงลำโพงแทรกๆซ้อนๆนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นะฮะ หรือว่า Dial Up นะฮะของบริ
เนี่ย
จากผู้ให้บริการที่ชื่อว่า AOL นะครับ ของอเมริกา ซึ่งเพิ่งปิดบริการเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับ
อืม
เขาบอกว่าจะเขาตอนนั้นบอกว่าอะไรนะกระทบผู้ใช้กว่าหลักพันรายนะครับเพราะใช่ฮะเพราะอีกกว่าหลายสิบล้านนะครับใช้ไฟเบอร์กันหมดแล้วนะ
<laughs>
เออ
ใครมันยังใช้อยู่จริงๆใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เป็นการบ่งบอกว่าไอ้พันกว่ารายออกมาได้แล้ว เขาไปไฟเบอร์มาแล้ว
คือ
ใช่ไหม
ผมไม่รู้ว่าเป็นลูกค้าแบบไหนนะตามบ้านคงไม่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเป็นองค์กรต่างๆหรือว่าอะไรก็แล้วตามแต่ที่มันเปลี่ยนไม่ได้อะด้วยเนื่องจากซอฟต์แวร์ที่ใช้หรือเปล่านะอันนี้เดาเอา <chuckles> เออ นะครับว่าไปแต่ก็ปิดไปแล้วแหละก็คงเปลี่ยนได้แล้วนะเออติดมือถือยังเร็วกว่าเลย
หรือเปล่า
<chuckles>
นะ
เออ
อะไรอย่างนั้นเอ้านั่นคือสิ่งที่ปิดตำนานไปก็ปิดไปน้อยนะถือว่าปิดไปน้อยไม่ได้ปิดเยอะ
เออ
นะแต่ว่ามันจะมีสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในปีหน้าหลายๆอย่าง
อืม
นะครับมีเรื่องว่าจะมีอะไรกลับมาเช่น GTA 6
อ่า
จะมาในพฤษภาปีหน้าแหละมั้งเนาะ
เออ ก็นี่เลื่อนมากี่รอบเลยเนี่ยเลื่อนรอบสองรอบแล้วมั้ง
แล้วมีแววๆจะเลื่อนอีกแล้วด้วยนะ
เฮ้อ <chuckles>
จะมาแหละมั้งเนาะเราไม่รู้
เนี่ย มาให้แฟนเกมเขาโอ้ดีจงดีใจเลยเฮ้ยภาคใหม่จะมาแล้วเว้ยเลื่อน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 
เลื่อ
<chuckles>
น
เออ
นะจนคนบอกว่าไอสัตว์กูไปเล่นเซิร์ฟเถื่อน GTA 5 ก็ได้
ไม่นะครับ
นะเอ้านั่นแหละอะไรอย่างไรอ่ะเอาอันนั้นอ่ะไม่รู้มาเมื่อไหร่ แต่ Tales Runner อันเนี้ยกลับมาไทยแล้ว
เออก็ประกาศกลับมาแล้วเนี่ยรอแค่ว่าจะเปิดเซิร์ฟเมื่อไหร่จะอะไรยังไงเนี่ยรออย่างเดียวเลยเนี่ยเออ
ปีหน้าแน่ๆไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่เชื่อว่าปีหน้าแน่ส่วนตัวนะส่วนตัวเชื่อว่าปีหน้าแน่
เออ ครับ
Galaxy Samsung Galaxy จะมีรุ่นใหม่ใน เดือนมกราทุกปี
อ่ะแน่นอน ก็ต้องเป็น
อันนี้ก็ต้องเชื่อนะ
เนี่ยเขามีงานที่ชื่อว่า The First Look 2026อ่ะ
แล้วของ Samsung เขา
เออเขาจะจัดนะครับ5มกราคม 10 โมงเช้าเวลาไทย
ไปดูได้
นะครับซึ่งหนึ่งในก็คิดว่าก็คงเป็น S26 นะครับที่ไม่มีสปิโกเบลินแต่อย่างใดนะครับ
ได้ โอ้มีเด็กมามีจะพิงโก้ไม่ยีลินลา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 
ลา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  <chuckles>
นะ
บ้าบอดีเชียวนะ
เขาเจ็บคอแล้วสติไม่อยู่นะครับ
<laughs>
iPhone 18 ก็คาดว่าน่าจะมาปีหน้าเหมือนกันหรือ
อ๋อ
และ หรือไม่แน่ใจ iPad 12
เออเนี่ยช่วงนี้ไอเพจก็มีหลุดข่าวหลุดข่าวลือมาตลอดนะ ว่ารุ่น12จะมีชิปรุ่น12จะมีแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นเออ
เออ
เนี่ยก็รอลุ้นเอาว่าจะมาจริงหรือเปล่าอืม
นะ เออหรือเปล่านะแล้วก็ หลายค่ายเขาก็เริ่มออกแว่น AR เหมือนกัน
อืม
แต่เป็น AR ที่ลักษณะเบาอะเบาแบบชนิดว่านี่คือแว่นสายตาเลยอ่ะ
อา
เป็นแว่น AR
นี่
แว่น AR ใส่สายตานะเหมือนแว่นเหมือนเราใส่แว่นสายตาทั่วไป
อืม
แต่มี AI คอยบอกทางหรือแปลภาษาแบบเรียลไทม์บนกระจกแว่น
เออ
เออลดการหยิบมือถือออกจากกระเป๋าให้น้อยลงแล้วก็มีแนวโน้มว่าแว่นพวกเนี้ย มีสิทธิ์ที่จะออกมาในอนาคต
อืม
เออ ที่ลักษณะมันจะไม่เหมือน Apple Vision Pro ที่คุณจะต้องสวมหัว
เอออันนั้นหนัก
เออ
หนักหัว
นะ อะไรอย่างนั้นน่าจะดีดีนะนับว่าดีนะคือถ้านวัตกรรมมาได้ล้ำขนาดนั้นก็ถือว่าดีอ่ะเบาเหมือนใส่แว่นปกติแล้วมันมี
อัน
เหมือนเราดูแบบว่าเหมือนเป็นอะไรเหมือนเป็นโลกเหมือนเราดูหนังอ่ะแล้วมันมีแบบว่าเป็นกราฟิกอะไรขึ้นมาบนตาเราตลอดเวลา
เออ
คืออัปเดตนู่นนี่นั่น
แล้วมันก็ แล้วมันก็ไม่หนักหัวด้วย
อืม นะน่าจะเจ๋งน่าจะเจ๋ง
อืม ครับ
นะ
อะ
ว่ากันไป
ติดตามกันต่อไปนะครับว่าปีหน้าจะเป็นอย่างไร
นั่นแหละ